เดี๋ยวจดหมายค่อยเก็บทีเดียวนะฮะเอาเพลงต่อไปจัดมาก่อนเลยนะครับกับกลิ่นฟางนางลืมครับ อ่าขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ อ่า <coughs> อ่ะเพลงที่เจ็ดแล้วแต่เสียงยังไม่มาเลย นะครับเอาเถอะชีวิต มา มา กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่ก็เสียบใจกันหนึ่งวันก็พอพนอไม่ทันข้ามคืน กลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหากลับมากล้ำกลืน เจ้าทิ้งคันท้ายทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ควันยืนสามชื่นเจ้าลืมดงตาล เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันอเนดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์พี่แลหาแจ่มจันทร์และจอมขวัญเจ้าอยู่ที่ไหนอนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นละกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง มาเคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันอเนดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์พี่แลหา แจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน อนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นละกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปล ง ขอบคุณครับผม อ่า คิดว่าจะไม่รอดนะครับแต่ก็รอด ดื่มน้ำสักนิดเดียวนะให้มันคล่องหน่อย โอเค มาคนสวย อาใส่ แม่บังคับมาเปล่า ไม่นะโอเคโอเค ขอบคุณครับ ข้างหลังโอเคนะครับข้างหลัง โดยเฉพาะพี่แหม่ม ฮะแรงดีเหลือเกิน ครับผม อ่ะเดี๋ยวเคลียร์จดหมายสักนิดนึงนะฮะเอาส่งมา ฮะขอกอดหน่อย ทำไมเสียงหวานงั้นล่ะ เอาขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ อ่ะมองกล้องหน่อยแม่จ๋า กล้องอยู่ไหนจำได้จ้ะแม่แม่ตอบเพื่อนกับว่ากล้องอยู่ไหนนะแม่นะ อ่าอย่าสั่นนะครับ หายไปนานครับผมครับผม ได้ครับแม่ครับเช่นกันครับ เห็นไหมแม่ เห็นหน่อยเถอะ อ่าโอเคครับถ่ายได้เลย อ่าครับ จำได้ครับแม่จำได้อยู่ในใจเสมอ เดี๋ยวบอกกันที่รถ อืม มองไม่เห็นอีกแล้ว จ้าไม่ได้ปากหวานเดียวครับเบาหวานก็จะเป็นแล้วตอนนี้ จำได้สิแม่แหม ชื่อแม่นึก นึกไม่ออกว่าแม่ชื่ออะไร นี่มุกเก่า มุกเก่ามุกเก่า โอเคครับแม่นึกไง พอนึกไม่ออก ครับอ่ะยิงฉุบกันก่อนนะครับใครมา จ้า ขอบคุณครับครับผม ตังหล่นไปแล้วครับขอบคุณนะครับ โบเก็บหน่อยโบเก็บ โบกี้ ทำให้รักทำไมคุณแม่เขาชอบ มา ขอดนตรีเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะ ขอบคุณครับ อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณคิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากฉันวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนานเหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย แหมฝั่งนี้เขาแรงดีกันเหลือเกิน เออ มา ไออยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวง รักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณคิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากฉันวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนานเหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย ขอบพระคุณนะครับผม ครับ อ่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะครับเริ่มจะกลายเป็นเม็ดเล่แล้วนะฮะ มามาเร็วเค็มเร็วเหลือเกินมาคุณแม่จ๋า ขอบคุณมากครับ นะขอบคุณครับ ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน เขาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษให้โดดด้วย แก้ ให้ที่เพื่อนชายแม่จุกไก่อะเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล ให้โดดด้วยเหรอแม่เอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รูปประพันธ์สันธานนะของหล่อนอ๋อแน่นอนรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนและสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล อ่ะแม่โดดด้วยกันโดดไปด้วยกันมา เพลงน่าโดดมาก อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนละแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าโดดที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวลอ่ะโดด อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนละแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล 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 มา ขอบคุณมากครับ ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับ อ่ะเพลงเร็วเพลงสุดท้ายนะครับ โดดด้วยนะแม่นะโดดด้วยกันนะโดดนะแม่นะโดดนะ อ่ะออกกำลังกายยามเช้า รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณนะเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจแอโรบิกใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดก่อนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ มา รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครเห็นใครแม่ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกแล้วไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจนะจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้ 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 รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ อาผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครเอาแม่โดดแล้วปิดประตูห้องได้ดังใจและก็จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอบพระคุณครับอ่านะฮะสนุกสนานกันนะครับผม อ่า อ่า คุณแม่นัดกันก่อนได้ไหม อืม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ ค่ะจ้า ขอบคุณครับเพลงอะไรครับ แม่ก็จะจับกันได้ ดาวมีไว้เบิ่งขอ acting ด้วยครับ เช้าๆแบบนี้เราก็สดใส ขอ acting ด้วย แหมไม่มีดนตรีสดด้วยเสียดาย แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ตบมือหน่อยสิครับให้เอื้อมบ่ถึงตบไม่ใช่ตบจังหวะตบจังหวะตบจังหวะ อ่ะ แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอายจึงได้กอดยามคือทอดได้แต่ลอยมองได้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ถึงผูกคอตาย ใต้ต้นบักเขือคืน คงบ่อาจฝืนชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน ทำได้ทุกอย่างเลยนะชีวิต นะ เก่งมากได้ครับ โอเคครับเพลงช้ากันสักนิดสักหน่อยนะฮะครับผม เพลงช้าเพลงช้าขอบคุณครับ ล่องเรือหารักครับสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเซ็นให้เดี๋ยวเซ็นให้ ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้างรูปไม่สวย ไม่รวย สตางค์เชื่อเถิดนาง พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่ เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยว กอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกราน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหนสาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตามเรือ น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไร้คู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกราน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหนสาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ อ ขอบคุณครับผม ครับขอบคุณครับผมครับ โอเคขอบคุณมากนะครับผม อ่ะต่อกันครับ ขอบคุณแฟนเพลงครับผมปิดจ็อบกันในวันนี้นะครับ ครับ สุดท้ายนะฮะ เพลงสุดท้ายในวันนี้นะครับขอบคุณแฟนเพลงครับ เดี๋ยว ฮัลโหลเดี๋ยวต่อจากผมเป็นพี่เนสกาแฟนะครับสนุกหนานกันต่อ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลต้องขอโทษด้วยค่ะลูกค้าค่ะพอดีในส่วนของแผ่นมีปัญหานิดนึงต้องขอโทษด้วย
ร้องสดท่อนหนึ่งแล้วกันนะท่อนหนึ่งแล้วกันนะ
ได้ได้ค่ะได้เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นไมค์ตัวนี้แทนนะน้องไรอันนะ
ท่อน อ่า ได้ครับ
นะ
เอาข้าวต้มมัดขอบคุณมากนะครับ
นะเดี๋ยวให้เป็นท่อนฮุกนะคะแต่เป็นไมค์เป็นไมค์ตัวนี้เนาะ
นะ ได้ครับได้ครับ ได้ฮะ
นะคะอ่ะสามสองหนึ่งเริ่มเลยนะคะ
อ่ะ ท่อนท้ายเลยแล้วกันเนาะแม่นะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวร้องไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอ เทวา
ได้ขึ้นเลยค่ะ นะคะขอขอบคุณน้องไรอันนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับบทเพลงหลากหลายบทเพลงเลยที่น้องไรอันนำมามอบให้กับ เอฟ ซี นะคะอ่ะเดี๋ยวฝากในส่วนของนะคะดอกไม้มาลัยหรือจะไว้แบบนี้ก่อนนะคะเป็นที่ระลึกนะคะและตอนนี้เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะคะ นะแล้วก็ตอนนี้ค่ะงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะนะเดี๋ยวช่วงนี้กันขอคั่นเวลานะคะสองวินาทีค่ะเจ้าท่านเจ้าของรถนะคะบอใบไม้ออ่างไม่เอ่ยเนาะใบไม้ออ่างหกศูนย์สองห้าค่ะท่านเจ้าของรถนะคะบอใบไม้ออ่างหกศูนย์สองห้ากรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนค่ะนะคะ นะคะขอให้กลับไปที่รถของท่านด่วนค่ะนะคะแล้วตอนนี้ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะ นะคุณการสุริยานะคะ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆกับเจ้าของวันเกิดในวันนี้ค่ะ นะวันนี้มีโอ้โห พวงมาลัยใหญ่มากนะคะแล้วก็น้องไรอันมีดอกไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานนะคะเดี๋ยว นะคะถ่ายรูปให้หน่อยเนาะ นะคะอ่ะค่ะแล้วก็ทั้งสองท่านนะคะเจพรกับคุณเกตนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปนะคะขอบพระคุณมากอ๋อด้านนั้นไม่ถ่ายแล้วเนาะนะคะ โอ้โหว่าพวงมาลัยใหญ่ดอกไม้จากน้องไรอันที่มอบให้กับนะคะ อาจารย์การก็ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะโอ้โหโอ้โห เยอะนะคะเยอะไปหมดเลยตอนนี้โอ้โห นะคะทีมงานอ๋ออาจารย์โดนัทถ่ายแล้วนะขอบคุณมากเลยนะคะ น้องก็น่ารักอาจารย์การก็น่ารักนะคะขอบคุณนะคะ งานนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีอาจารย์การนะคะขอบคุณนะคะเจ๊พรแล้วก็คุณเกดนะคะขอบคุณน้องไรอันด้วยนะคะเดี๋ยวนะน้องไรอันนะเดี๋ยวขอบคุณ ยินดีค่ะนะคะเดี๋ยวให้น้องไรอันเซลฟี่กับแฟนคลับนะคะ โอ้โห อย่าอย่าเหยียบกันนะแม่นะอย่าเหยียบกันนะแม่นะ นะคะ น้องน่ารักมากเนาะ หลงรักโดยไม่รู้ตัวเลยอ่ะแม่แม่ว่าไหม นะคะขอบคุณมากนะคะน้องไรอันเดี๋ยวให้น้องไรอันนะคะขอบคุณแม่แม่แม่หน่อยนะคะเอาไปพี่กันได้เลย
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ มีพี่เนสกาแฟรอมอบความสุขกับทุกท่านอยู่นะครับ ผมยังไงวันนี้ผมและอันกำดินหมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่นะครับ ผมสวัสดีครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ บ๊ายบาย ครับครับไปแล้วนะแม่นะไปแล้วเด้อ ครับครับ มองแม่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 
ขอบคุณมากว่า นะคะอย่าเพิ่งกลับไปไหนค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะทีมงานของน้องเนสกาแฟนะคะขออนุญาตนะคะ sound check ในส่วนของเครื่องดนตรีนะคะ